สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีช่วง หาเกมเล่น ไม่ใช่หาเกมเล่นเลยหาแบบเล่นเลย โอเคแบบไหนดีห้องนี้ละกันตั้งเก้าคนเนี่ย เออมาดูกันเลย เป็นแบบที่แนวต่อสู้แล้วครับอ้าวผมเป็นทองอะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เอาเอาสีเอาบล็อกลุกโชนมา มันแข็งแกร่งกว่า ไอ้เจ้านั่น เฮ้ยเอาพวก อาวุธมา โอ้ยแบบธรรมดามากเลย ไม่มีที่ลงทิกเกอร์อะไรเลยอ่ะไม่ควรสร้างขี้เกียจเลย เอาชุดเกราะมาโอ้โหทำไมมันใช้ทุกอันเลยเนี่ย เฮ้ยใครมันใช้ โอ้ไม่นะมันทำมันฆ่าผม โอ้ไม่นะมันให้ลอยห้าวิ ตึง โดยผมรู้สึกว่าพอรอ โอ้ไม่นะแม่แม่แม่ แม่จ๋าโดนแกล้งเห็นไหม ถึงแม่ มาดิ วนแล้วลงไปข้างล่างก็เถอะ ชอบเด็กจังใช่ไหม เลือดเลือด โอ้ยอะไรมันแบบนี้มันยากแท้ ทุบลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะว่าไปมันอ้าฮะ ฮิฮิ แล้วมันไม่ถึงอ่ะ โอ้โถเอ้ย ละ มันจะไม่เห็นข้างล่างใช่ไหม งั้นเราก็ต่อไปอย่างนี้เลย <laughs> แกไม่รอดแน่ เราอยู่ข้างล่างถามมันไม่เห็นมันคงไม่เห็นเราเนาะ นอกจากมันมีใครมันลงข้างล่างได้ เอ๊ะมันเบียร์ตกมาทำไมมันตกมาบ่อยจัง ถึงแม้ศัตรูจะตายแต่ทีมเราก็ไม่ได้คะแนนเลย เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันนี่น่าจะทะเลาะกันอยู่บนยานน่ะโอ้โห เออดีดีมากเพื่อนฆ่ามันให้ตายไปเลย ผมเป็นหน่วยแอบซุ่มโจมตีอยู่ ดูดิบันไดอันคดเคี้ยวเลี้ยวรถมาก เห็นแต่คนตกไปตายเนี่ย <coughs> คือผมเป็นผมมีเทคนิคระดับขั้นเทพไง เราจะไปแล้วทุกคนไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวจะทะเลาะกันก่อนเพราะว่า ว่าไปบล็อกทองผมมันจะหมดแล้วนะ เอาไงดี ผมยังไม่อยากใช้ไอเทมอะ แต่เอามาก็ได้ <laughs> โอ้ อะทึบอืมเป็นไงล่ะ โอ้โหไปนะโลกลับมากับผม โอ้ไม่ โอ้ไม่ได้ โอ้ยจังหวะมันแบบ เอ้ยมันยังไงมันถึงจะได้เนี่ย คือต้องค่อยๆต่อไปจากทางเนี้ยมันไม่ได้มันยากมาก เอ้ยไอตัวนั่นน่ะ <laughs> บ้าดิ โอ้ยแบบหัวร้อนเนี่ย จำหน้าไปเลย ชุบ เอ้ยไม่อะไร จะว่าไปผมมีที่ขุดด้วย ไม่มีที่ขุดทำไงดีอะเพื่อนได้รีบสู้กับมันนะเราจะเป็นหน่วยสปายไปเข้าข้างหลังมันเลย มันยังมันเห็นทางผมยังไง มันเห็นทางผมก่อนไหมผมมันควรเห็นทางผมก่อนไหม โอ้โหอีเตอร์แต่ละอาจจะพังนะอืม เอามาเอามาก่อนพอจะเป็น โอ้ โอ้ยอุตส่าห์ลดแหลกก็มันก็ยังแรงเหมือนเดิมเลยทุกคน โอเคไปต่อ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 ไอ้ชึบไม่บินไม่โดน โอเคผมรู้แล้วตัวนี้มันมีโล่อยู่นี่กระโดดลงไปเลย โอ้ยทำไมจะได้กี่คนหัวร้อนไหม เฮ้ยเอาไข่ดาวโปะหัวดิ มันต้องมีกระทะมันใช้ได้เว้ย อูเงี้ยอูเงี้ย อูเงี้ยอูเงี้ยกิ่งโอ้ยโอ้จะไม่จะตายตอนนี้ อืออือ อะชบ อะชบตูม ผมไม่จะบุกก็ได้ผมไม่เอาแล้วอ่ะ จะตายแล้วเลย จะตายชีวิตจริงเนี่ย อ้า อ้าอ้าทุ่มแหละ เฮ้ย ผมกำลัง หัวเราะกับการ อะทับ Thank you for หัวร้อนอีบ้า จะตายตอนนี้ผมเนี่ยโวยวายจะตายแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่จะกินอีกหน่อยหนูกินไปยังไม่เลยเธอ เบื้องคัน จะดึงมาเจ๊ชอบยิงใช่ไหม อ่ะขอบ้างดิ ดึงตึ้มค่อยๆดึงมาดึงมาทีอัน ดึงมาดิดึงมานี่มานี่เพื่อนจ๋าชุดโกโกวาที่คุณอยากได้ โกโกวาที่คุณอยากใส่ ก็ไม่รู้ มันต้องมีคนงงกับ ดึงมาแบบเป็น โยเวะ ไม่เอามีคน เฮ้ยมีคนกดท่าผมไปแล้วอ่ะ เพื่อนอะ สมรภูมิกินเพื่อน ตอนตอนตอนสนุกเนี่ย ต่อยต่อยต่อยมัน มีศัตรูแถวนี้ เว้ยระวังแต่กระบอกนะทุกคน เดี๋ยวแกเจอพลัง ต่อบล็อกเธอสักหน้า นี่ไง <laughs> เป็นไงพลังต่อบล็อก เป็นข้าวนี่แหละ โกโก้วา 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 โอ้ยเพื่อนนี่มันแย่งคิวผม เก็บไม่ต้องเปิดกล่องหาของนะ เออไม่อะผมตายเหรอ ไอ้ที่แกจะทุบบล็อกได้อันตรายมันยากแบบแบก โอ้เงี้ย อยู่ไหนอ่ะ โย่เพื่อน โอเคทุกคน ภารกิจแอบย่อง โอ้ต้องใช้ขวาน ทับโอ้ไม่นะ ทับ ในที่สุดก็มีคิวส์นะ โอ้ยศัตรูอยู่ฐานผมผมอยู่ฐานศัตรูอะไรวะนี่สับกับมันตับแต่ละปัด มานี่ จะพวกกวนติงพวกนี้มันต้องโดน โอ้ไม่น้ำบื้อ <coughs> โอ้ยมันยี่สิบผมถามผม <coughs> เฮ้ยมันต้อง รีบหยิบ โปงปืนอะไรไปก่อน ไอ้พวกนี้สำคัญต้องหยิบหยิบผสมให้หมด ก่อนที่จะโดนศัตรูขโมยไปหมดก่อน ว่าจะไปเปิดอย่างงี้นะ ไอ้บ้า มันให้มันแต่อีเตอร์มาว่าผมจะขุดเอง โอ้ยนะ เดี๋ยวแกต้องตายแกต้องตาย โอ้ทุกคนช่วยด้วยมีศัตรูอยู่ในฐาน งั้นหนีไปฐานศัตรูน่าจะง่ายกว่านะทุกคน อะเถอะ <laughs> มันเกือบตาย เพื่อนสู้กับมันไปนะ อะเถอะ โอ้ยไอ้นี่ไอ้ไดโนเสาร์นี่ผมเกลียดมัน เฮ้ยเราโมโหกับเกมนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมเหนื่อยมากเลยไม่จบแล้วยังไม่ยังไม่จบแต่แค่เหนื่อย <laughs> อย่าลงไปสิข้างล่างไปจากศัตรู อะชบ มันจะตกทำแปะอะไร อะ number one เกมหัวเราะอันดับหนึ่ง โอ้นั่นมันทาง <laughs> นึกว่าต้นถั่ววิเศษนะ ลอกเข้ามาในฐานนี่แหละดีสุดแล้ว มันเห็นผมแล้วอ่ะทำไงดี รีบปีนขึ้นไปก่อนรีบปีนขึ้นไปก่อน เตรียมตัวรับมือนะทุกคน ไม่นะมันมาหาเพื่อนเหรอ ไปไปข้ามเยี่ยไปด้วยอ่าทำไงดีตอนนี้ มีคนกำลังทุบอะไรบางอย่างอยู่ แล้วทำไมฐานนี่มีผมคนเดียวเนี่ย ตอนนี้เออต้องชนะให้ได้นะทอง ไม่เห็นตัวเลยจ้า ท่านท่าเห็นผม โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ผมจะให้ฟังเพื่อนกัน โอ้ไม่นะผมตายแล้วมีคนถามผมด้วย แกเป็นใครเป็นศัตรูหรือเปล่า เย็ด ไอ้เพื่อนวีทำไมมองข้างหลัง ห้ามตายเลยค่ะผมว่าห้ามตาย ห้ามตายก็ตายไปแล้วแหละ โอ้ยมันเกมหัวร้อน โอเคถ่ายรูปก่อนตาย <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ผมขอจบไปที่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหาแมปเล่นนะทุกคนอ้าอ้าอ้า อย่าตกนะ เอ้ย รอดชีวิตแบบรุดวุดวิดไอ้ยาติดแต่นี่สิวะ บ่อยวันบานแล้ว